안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตเรื่องราวปังๆของลิซ่าให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ เริ่มกันเลยกับเรื่องนี้นะครับนั่นก็คือเพลงของลิซ่าแล้วก็ DJ Snake Oppa นะครับรวมไปถึงศิลปินที่ร่วมกันอยู่ในเพลงนี้นั่นก็คือ SG Sexy Girl นั่นเองนะครับในตอนนี้เนี่ยน่ายินดีมากๆเลยเพราะว่า Sexy Girl เข้าไปสู่ 250 ล้านสตรีมนะครับบน Spotify เรียบร้อยแล้วนั่นเอง มียอดสตรีมนะครับทะลุ 250 ล้าน ซึ่งเพลงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงของลิซ่าที่ทำงานกับศิลปินระดับอินเตอร์นะครับ และก็เป็นเพลงที่ปังมากเลย น่าเสียดายนิดนึงนะครับที่ลิซ่าเนี่ยไม่ได้ไปถ่ายทำ MV ร่วมกันกับศิลปิน เพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงที่โควิดกำลังลงเลยจ้า แต่ว่าลิซ่าเนี่ยก็ได้ไปอยู่ใน MV นะครับทุกคนถึงแม้ว่าจะเป็นการถ่ายทำแยกแต่ว่า inner เนี่ยลิซ่าก็ปังไม่แพ้กันเลย และล่าสุดเนี่ย DJ Snake กับลิซ่าเนี่ยก็ได้เจอกันอีกครั้งแถมยังมีการถ่ายรูปย้อนวัยกันด้วยนะครับ แอบมีข่าว spoil มาจาก DJ Snake เองเมื่อมีแฟนคลับเนี่ยไปถามมาด้วยนะครับ ไปคอมเมนต์ถามแล้วก็คอมเมนต์บอกว่าอยากให้มีผลงานร่วมกัน โดยแฟนคลับเนี่ยก็ได้คอมเมนต์ถามไว้นะครับบอกว่า please we need more Bilska from you together และคอมเมนต์นี้เนี่ย DJ Snake นะครับก็ได้มาคอมเมนต์ตอบกลับด้วยบอกว่าโอเค การตอบกลับสั้นๆจาก DJ Snake นะครับ แต่ว่าทำเอาแฟนๆเนี่ยฮือฮากันมากๆเลย ต้องมารอดูกันแล้วนะครับ ว่าการตอบกลับคำว่าโอเคของ DJ Snake นี้จะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับ ที่ทั้งสองคนจะมีผลงานร่วมกันอีกครั้ง ถ้ามีจริงๆเนี่ยบอกเลยนะครับว่าวงการเพลงสนั่นอีกแน่นอนในตอนนี้เนี่ยลิซ่าเดินทางไปได้ทั่วทุกมุมโลกแล้ว ไม่มีทางที่จะมีอะไรเนี่ยมากั้นได้แน่นอนนะครับ จะต้องเจอ MV ปังๆ กับความเลิศของลิซ่าแล้วก็ DJ Snake แน่นอน อัปเดตเพลงของลิซ่าไปแล้วมาอัปเดตเพลงของวงกันต่อนะครับในเพลง The Girls ล่าสุดในตอนนี้นะครับ Worldwide iTunes Song Chart The Girls เนี่ยเจาะเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเดบิวต์อยู่ในอันดับที่ 4 นะครับบน The Worldwide iTunes Song Chart นั่นเอง ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับกับเพลงประกอบเกมอย่าง The Girls ที่ในตอนนี้เนี่ยคือปังมากๆ นอกจาก Worldwide iTunes แล้วนะครับ The Girls เนี่ยก็ยังมีความปังเนี่ยบน YouTube ด้วยนะครับทุกคนเพราะว่าในตอนนี้ได้รับความนิยมอยู่ในอันดับที่ 3 กันเลยบน YouTube ทั่วโลก หรือว่า Worldwide on YouTube นั่นเองนะครับบวกเพิ่มขึ้นมาเนี่ยถึง 2 อันดับกับ The Girls MV และก็อยู่ในเพลงมาแรงนะครับหรือว่าคลิปวิดีโอมาแรงเนี่ยในอันดับที่ดีมากๆหลายประเทศเลยนะครับมีอันดับที่ 1 ด้วยในจอร์แดน และก็ยังอยู่ในมาแรงนะครับอีก 34 ประเทศกันเลยทีเดียว แรงสมกับพลังของ The Girls จริงๆนะครับใครชอบเพลงนี้มารายงานตัวกันด้วยว่าชอบมากแค่ไหนนะครับอยากเห็น MV จริงๆที่เป็นแบบสาวๆแสดงหรือเปล่าหรือว่าอยากให้ The Girls นั้นขึ้นโชว์ใน Blackpink Born Pink Concert กันไหมนะครับมาคอมเมนต์กันได้เลย นี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับลิซ่าแล้วก็ Blackpink ที่เรานั้นนำมาแชร์ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง